สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูมิ้นในสาระที่ 1 ศาสนากับการดำเนินชีวิต บทที่ 2 หลักธรรมนำความสุข หัวข้อที่ 2.2 เรื่อง โอวาท 3 โอวาท 3 มีชื่อเรียกเต็มๆว่าโอวาทปาติโมกข์ หมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า 3 ประการ คือ 1. การไม่ทำความชั่ว 2. การทำแต่ความดี และ 3. การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ โอวาท 3 นี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา เพราะหลักธรรมต่างๆ สามารถจัดลงได้ในโอวาท 3 ดังนี้ 1. การไม่ทำความชั่วประกอบด้วย เบญจศีล อบายมุข 6 อกุศลมูล 3 2. การทำความดีประกอบด้วย เบญจธรรม กุศลมูล 3 พละ 4 คารวะ 6 ความกตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์ มงคล 38 ประการ 3. การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ โอวาท 3 ข้อ 1 การไม่ทำความชั่ว มีหลักธรรมที่ช่วยสนับสนุนการไม่ให้คนทำชั่วดังนี้ เบญจศีล อบายมุข 6 อกุศลมูล 3 โอวาท 3 ข้อ 2 คือการทำความดีให้ถึงพร้อม การทำความดีสามารถทำได้โดยการปฏิบัติตามหลักธรรมต่างๆ ดังนี้ เบญจธรรม พละ 4 มงคล 38 ประการ กุศลมูล 3 คารวะ 6 และความกตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์ โอวาท 3 ข้อ 3 การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ นอกจากเราจะไม่ทำความชั่วและทำแต่ความดีแล้ว เรายังต้องทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ เพื่อจะได้เป็นคนเก่ง เป็นคนดี และมีความสุขไปพร้อมๆกัน โอวาท 3 ข้อ 1 การไม่ทำความชั่ว หลักธรรมสำหรับการไม่ทำความชั่วอันแรกคือเบญจศีล เบญจศีลคือข้อควรละเว้น 5 ประการ ประกอบด้วย 1. เว้นจากการฆ่าสัตว์ 2. เว้นจากการลักทรัพย์ 3. เว้นจากการประพฤติผิดในกาม 4. เว้นจากการพูดเท็จ 5. เว้นจากการดื่มสุรา และไม่เสพสารเสพติด นักเรียนดูนะคะ เบญจศีลจะสามารถรักษาได้แค่กายและวาจาเท่านั้น ข้อ 1 เว้นจากการฆ่าสัตว์ รักษาได้เฉพาะกาย ข้อ 2 เว้นจากการลักทรัพย์ รักษาได้เฉพาะกาย ข้อ 3 เว้นจากการประพฤติผิดในกาม รักษาได้เฉพาะกาย ข้อ 4 เว้นจากการพูดเท็จ รักษาได้เฉพาะวาจา และข้อ 5 เว้นจากการดื่มสุรา และไม่เสพสารเสพติด เว้นรักษาได้เฉพาะกายเช่นเดียวกัน ศีลข้อ 1 ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการฆ่าสัตว์ ศีลข้อ 2 อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการลักทรัพย์ ศีลข้อ 3 กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ศีลข้อ 4 มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการพูดเท็จ พูดโกหก พูดคำหยาบคาย ศีลข้อ 5 สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการดื่มสุราและไม่เสพสารเสพติดต่างๆนั่นเอง เรายังอยู่ในโอวาท 3 ข้อ 1 การไม่ทำความชั่ว หลักธรรมที่ 2 คืออบายมุข 6 อบายมุข 6 คือหนทางแห่งความเสื่อม 6 ประการ ประกอบด้วย 1. ดื่มสุราเสพสารเสพติด เช่น บุหรี่ ยาบ้า 2. เที่ยวกลางคืน เช่น เที่ยวผับ เที่ยวคาราโอเกะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่ควรเข้าไป โดยเฉพาะเด็กในวัยเรียน เพราะมีสิ่งที่ไม่ดี แฝงอยู่ในรูปแบบต่างๆ เช่น สุรา หรือว่ายาเสพติด 3. เที่ยวดูการละเล่น หมายถึง จิตใจตกเป็นทาสของการเที่ยวเล่น เห็นความสำคัญของการเล่นมากกว่าการทำงาน 4. เล่นการพนัน เช่น เล่นไพ่ ซื้อหวย เล่นพนันบอล 5. คบคนชั่วเป็นมิตร เมื่อคนเราอยู่ใกล้กับใคร ก็มีโอกาสจะมีพฤติกรรม เช่นเดียวกับคนนั้น ฉะนั้นในการเลือกคบผู้ใดเป็นมิตร ต้องพยายามหลีกเลี่ยง ไม่คบคนชั่ว 6. เกียจค้านการทำงาน เมื่อความเกียจค้านครอบงำจิตใจ ทำให้เป็นคนเบื่องาน มีข้ออ้างที่จะให้ตนไม่ต้องทำงาน เช่น หนาวนัก ร้อนนัก เมื่อมีข้ออ้างกับตนเอง ก็ทำให้ไม่เริ่มงานสักที และทำให้ประสบความล้มเหลวในชีวิตทุกอย่าง ผี6ตัวนี้จะนำนักเรียนไปสู่ความเสื่อม ผีตัวที่1ชอบดื่มสุราเป็นอาจิน ไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร ผีตัวที่2ชอบเที่ยวยามวิกาล ไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตน ผีตัวที่3ชอบดูการละเล่น ไม่ละเว้นบาร์คลับละครโขน ผีตัวที่4ชอบคบคนชั่ว มั่วกับโจร หนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน ผีตัวที่5ชอบเล่นม้า กีฬาบัตร สารพัดถั่วโปไฮโลซิน ผีตัวที่6ชอบเกียจค้านการทำกิน มีทั้งสิ้น6ผีอัปปีเอย อย่าให้ผีทั้ง6ตัวนี้เข้าสิงนักเรียนนะคะ เพราะว่าเมื่อผีตัวใดตัวหนึ่งใน6ตัวนี้เข้าสิงนักเรียนนะคะ ก็จะนำนักเรียนไปสู่ความเสื่อมทั้งสิ้น โอวาท3ข้อ1หลักธรรมที่3อกุศลมูล3ต้นเหตุแห่งความชั่ว มี3ประการ คือ 1. โลภะ หมายถึงความโลภอยากได้สิ่งต่างๆมาเป็นของตนเองโดยมิชอบ เมื่อคนเรามีความโลภก็จะกล้าทำสิ่งผิดกฎหมาย เช่น ลักทรัพย์ 2. โทสะ หมายถึง จิตที่คิดร้ายต่อผู้อื่น คิดจะทำให้ผู้อื่นเป็นอันตราย ได้รับความเสียหาย เช่น ทำให้เขาได้รับความบาดเจ็บ ทำให้เขาเดือดร้อน ทำให้เขาเสียทรัพย์ 3. โมหะ หมายถึง ความหลง ไม่รู้จริง โง่เขลาเบาปัญญา คนที่ถูกโมหะครอบงำจิตใจ อาจจะทำผิดได้หลายอย่าง เช่น เข้าใจผิดกัน ทะเลาะวิวาทกัน หลงทำร้ายกันด้วยวิธีการต่างๆนานา ความโลภ ความโกรธ และความหลง ในทางพระพุทธศาสนาจัดว่าเป็นอวิชชา คือ ความไม่รู้ ความโง่เขลา ทำให้คนเรามีความทุกข์ ดังนั้นเราจะละทิ้งทั้ง3อย่างนี้ให้หมดไป ด้วยการปฏิบัติตนตามหลักไตรสิกขา คือศีล สมาธิ และปัญญา โอวาท3ข้อ2การทำความดี ประกอบไปด้วยหลักธรรมต่างๆดังนี้ 1. เบญจธรรม เบญจธรรมคือข้อควรปฏิบัติ5ประการ ประกอบด้วย 1. มีเมตตากรุณา คำว่าเมตตากับคำว่ากรุณา มีความหมายแตกต่างกัน แต่คำสองคำนี้มักจะมาด้วยกันเสมอ เมตตาคือปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข กรุณาคือปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ เมื่อเอาคำสองคำนี้มารวมกัน มีความเมตตากรุณา คือ มีความคิดปรารถนาที่จะให้ผู้อื่นมีความสุขและพ้นทุกข์ 2. มีสัมมาอาชีวะ คือการประกอบอาชีพสุจริต 3. มีความสำรวมในกาม คือพอใจในคู่ครองของตน 4. มีคำสัตย์ คือ มีวาจาสัตย์ พูดแต่ความจริง พูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ 5. มีสติสัมปชัญญะ คือการรู้ตัวอยู่เสมอ ว่าตนเองนั้นกำลังทำสิ่งใด ตารางแสดงความสัมพันธ์ระหว่างเบญจศีลและเบญจธรรม เบญจศีลกับเบญจธรรมจะมาคู่กันเสมอ เบญจศีลคือข้อควรละเว้น แต่เบญจธรรมคือข้อควรปฏิบัติ เบญจศีลข้อ1 เว้นจากการฆ่าสัตว์ เบญจธรรมบอกว่าถ้าจะเว้นจากการฆ่าสัตว์ต้องมีเมตตากรุณา เบญจศีลข้อ 2 เว้นจากการลักทรัพย์ เบญจธรรมจึงบอกว่าถ้าไม่อยากลักทรัพย์ต้องมีสัมมาอาชีวะประกอบอาชีพสุจริต เบญจศีลข้อ 3 บอกว่าเว้นจากการประพฤติผิดในกาม เบญจธรรมบอกว่าถ้าไม่อยากประพฤติผิดในกามต้องมีกามสังวรคือสำรวมในกาม พอใจในคู่ครองของตน เบญจศีลข้อ 4 บอกว่าเว้นจากการพูดเท็จ เบญจธรรมข้อ 4 จึงบอกว่าต้องมีสัจจะคือซื่อสัตย์ต่อคำพูดของตัวเอง เบญจศีลข้อ 5 บอกว่าห้ามดื่มสุราและเสพสารเสพติด เบญจธรรมข้อ 5 จึงบอกว่าถ้าไม่อยากดื่มสุราและเสพสารเสพติดต้องมีสติสัมปชัญญะระลึกได้รู้ตัวอยู่เสมอว่าตนเองนั้นกำลังทำอะไร โอวาท 3 ข้อ 2 การทำความดี หลักธรรมที่ 2 คือกุศลมูล 3 กุศลมูล 3 คือต้นเหตุแห่งความดี ประกอบด้วย 1. อโลภะ คือความไม่โลภ ไม่ปล่อยให้จิตใจอยากได้สิ่งของของผู้อื่นมาเป็นของตน ให้พอใจในสิ่งที่ตนเองมี 2. อโทสะ คือความไม่โกรธ ไม่คิดทำร้ายผู้อื่น รู้จักการให้อภัย อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสงบสุข 3. อโมหะ คือความไม่หลงเลอะเลือน รู้จักคิดอย่างมีเหตุผล สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งใดดี สิ่งใดไม่ดี กุศลมูล 3 จะตรงข้ามกับอกุศลมูล 3 กุศลมูล 3 คือรากเหง้าแห่งความดี หรือต้นตอแห่งความดี ประกอบไปด้วย อโลภะ ความไม่โลภ อโทสะ ความไม่โกรธ อโมหะ ความไม่หลง ส่วนอกุศลมูล 3 คือรากเหง้าหรือต้นตอแห่งความชั่ว ประกอบด้วย โลภะ ความอยากได้ โทสะ ความโกรธ และโมหะ คือความหลง โอวาท 3 ข้อ 2 การทำความดี หลักธรรมที่ 3 พละ 4 พละ 4 หมายถึง ธรรมอันเป็นพลังที่ทำให้ดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจ ประกอบด้วย 1. ปัญญาภาละ คือกำลังปัญญา 2. วิริยะภาละ คือกำลังความเพียร 3. อนวัชชภาละ คือการกระทำที่ไม่มีโทษ 4. สังขภาละ คือกำลังในการสงเคราะห์ การช่วยเหลือเกื้อกูล ทำตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคม หลักธรรมสังควัตถุ 4 เป็นหลักธรรมที่ครูสอนเพิ่มเติมขึ้นมา ที่นักเรียนควรจะได้เรียนรู้ สังควัตถุ 4 คือหลักในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ หรือเกิดความสามัคคี สังควัตถุ 4 ประกอบไปด้วย 1. ทาน คือการให้ 2. ปิยวาจา คือการพูดจาไพเราะอ่อนหวาน 3. อัตถจริยา คือการทำตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม 4. สมานตัตตา คือการวางตนเสมอต้นเสมอปลาย ถ้าเราปฏิบัติตนตามสังคหวัตถุสี่ จะทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ โอวาท3ข้อ2การทำความดี หลักธรรมที่4คารวะ6คารวะ6คือมีความเคารพและตระหนักในการปฏิบัติตนต่อสิ่งต่างๆรอบตัว6ประการประกอบด้วย คารวะในพระพุทธเจ้าคารวะในพระธรรมคารวะในพระสงฆ์คารวะในการศึกษา คารวะในความไม่ประมาทและคารวะในการต้อนรับ พุทธคารวตาหมายถึงความเคารพนับถือในพระพุทธเจ้าด้วยการกราบไหว้บูชาตั้งใจปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า 2. ธรรมคารวตาหมายถึงความเคารพนับถือพระธรรมด้วยการตั้งใจศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติธรรม 3. สังฆคารวตา หมายถึงความเคารพนับถือพระสงฆ์ด้วยการกราบไหว้แสดงกิริยาที่นอบน้อมต่อพระสงฆ์ 4. สิกขาคารวตาหมายถึงความเคารพในการศึกษา ด้วยการตั้งใจใฝ่ศึกษาเล่าเรียน 5. อัปปมาทคารวตาหมายถึงความเคารพในความไม่ประมาท ทำอะไรก็มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ 6. ปฏิสันถานคารวตาหมายถึงความเคารพในการปฏิสันถานต้อนรับผู้มาเยือนด้วยอัธยาศัยไมตรีที่ดีงาม โอวาท3ข้อ2การทำแต่ความดีหลักธรรมที่5ความกตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์หมายถึงการรู้คุณและการตอบแทนคุณของพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพสกนิกรเช่นทรงปกครองแผ่นดินโดยยึดหลักทศพิธราชธรรม พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์แก่ประชาชนดังนั้นประชาชนชาวไทยจึงควรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยด้วยการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีเช่นการเคารพกฎหมายการปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของโรงเรียน สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นำพระบรมราโชวาทมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเช่นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประหยัดน้ำประหยัดไฟในชีวิตประจำวัน โอวาท3ข้อ2การทำความดี หลักธรรมที่6มงคล38ประการ มงคล38ประการ คือธรรมอันเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความสุขความเจริญ ความก้าวหน้าในการดำเนินชีวิต มี38ประการ แต่ในระดับชั้นป.6 เราเรียนแค่3ข้อ คือข้อ9 ข้อ18 และข้อ21 ข้อ9 มีวินัย หมายถึง อยู่ในระเบียบ แบบแผน และข้อบังคับ เพื่อให้สังคมเกิดความสงบสุข และมีความเจริญในการดำเนินชีวิต ข้อ 18 การงานไม่มีโทษ หมายถึง การทำงานที่ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดต่อศีลธรรม ไม่เบียดเบียนต่อตนเองและผู้อื่น ข้อ 21 ไม่ประมาทในธรรม หมายถึง การไม่ทำความชั่ว เพราะขาดความระมัดระวัง มีสติรอบคอบอยู่เสมอ และมีจิตใจที่จะทำความดีอยู่ตลอดเวลา นี่คือมงคลชีวิต 38 ประการ 1. ไม่คบคนพาล 2. คบบัณฑิต 3. บูชาคนที่ควรบูชา 4. อยู่ในถิ่นอันสมควร 5. เคยทำบุญมาก่อน 6. ตั้งตนชอบ 7. ความเป็นพหูสูต 8. รอบรู้ในศิลปะ 9. มีวินัยที่ดี 10. กล่าววาจาอันสุภาษิต 11. บำรุงบิดามารดา 12. การสงเคราะห์บุตร 13. การสงเคราะห์ภรรยา 14. ทำงานไม่ให้คั่งค้าง 15. การให้ทาน 16. การประพฤติธรรม 17. สงเคราะห์ญาติ 18. ทำงานที่ไม่มีโทษ 19. ละเว้นจากบาป 20. สำรวมจากการดื่มน้ำเมา 21. ไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย 22. มีความเคารพ 23. มีความอ่อนน้อมถ่อมตน 24. มีความสันโดษ 25. มีความกตัญญู 26. การฟังธรรมตามกาล 27. มีความอดทน 28. เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย 29. พบเห็นสมณะ 30. สนทนาธรรมตามกาล 31. บำเพ็ญตบะ 32. ประพฤติพรหมจรรย์ 33. เห็นอริยสัจ 34. การทำให้แจ้งในพระนิพพาน 35. จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรม 36. จิตไม่โศกเศร้า 37. จิตปราศจากกิเลส 38. จิตเกษม โอวาท3ข้อ3การทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ นอกจากเราจะไม่ทำความชั่ว และทำความดีแล้ว เรายังต้องทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ เพื่อจะได้เป็นคนเก่ง เป็นคนดี และมีความสุขไปพร้อมๆกัน ถ้าเราทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ได้ ก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพจิตดี เป็นคนมีคุณธรรม และมีความสุข เราสามารถทำจิตใจให้สะอาดและบริสุทธิ์ได้ ด้วยการหมั่นบริหารจิตและเจริญปัญญา หรือการสวดมนต์ไหว้พระ พุทธศาสนสุภาษิต เป็นหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาที่มีความหมายเป็นคติเตือนใจ เราจะได้เรียน2ประโยค คือ 1. สัจเจนะกิติปัปโปติ แปลว่า คนจะได้เกียรติด้วยสัจจะ หมายความว่า คนจะมีชื่อเสียง มีเกียรติยศ เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป จะต้องเป็นคนที่มีสัจจะ 2. ยะถาวาที ตถาการี แปลว่า พูดเช่นไร ทำเช่นนั้น หมายความว่า สอนให้เป็นคนซื่อสัตย์ รักษาคำพูด รักษาคำมั่นสัญญา ทำให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ทำให้มีผู้คนนับถือ เคารพยกย่อง และสรรเสริญ สำหรับวันนี้ครูมิ้นสอนเรื่องโอวาท3เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมาพบกันใหม่ในหัวข้อต่อไป สวัสดีค่ะ